มาจากพวกเธอ อยากจะหาเงินวันละพันที่ Etsy แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง จับต้นชนปลายก็ไม่ถูก อุ้ย ฉันเอามาฝากแล้ว เธอทำตามฉันไปเลยจ้ะ 30 วัน ฉันจะบอกให้นะ การที่เธอทำ Etsy เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเธอจะทำวันสองวันแล้วมันก็จะได้เลย โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเธอต้องมีแผนระยะยาวของเธอ จริงๆมันจะต้องเริ่มตั้งแต่ 30 วัน 60 วัน 90 วัน แล้วก็ทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ซึ่งช่วง 30 วันเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่คุณกำลังเหมือนแบบเรียนรู้ สิ่งตรงไหนที่คุณต้องปรับต้องแก้ อะไรที่คุณต้องใส่ SEO ที่คุณต้องรู้ keyword คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย คือ 30 วันแรกเนี่ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นฉันจะเลยบอกว่าฉันเอาแผนนี้มาฝาก เพราะว่ามันเป็นแผนที่ฉันใช้กับนักเรียนอยู่แล้ว ส่วนคนส่วนใหญ่อะ ส่วนใหญ่ที่ไปไม่รอดอะ ที่ไปไม่ถึงไหนอะ เพราะว่าพอทำไปวันสองวันแล้ว คุณก็เริ่มเบื่อ อาจจะเบื่อด้วย อาจจะไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ ทีเนี้ยคุณไม่ต้องไปคิดเลยว่าคุณจะทำอะไรต่อ เอาอย่างนี้ เอาง่ายๆอย่างนี้ ก็คือคุณแค่ทำตาม step คิดอะไรไม่ออกก็ทำวันที่1วันที่2วันที่3ไปจนครบ30วันแบบที่คุณไม่ต้องคิดอะไร เอาง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็ทำตามทุกวัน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  วันหนึ่งขอแค่สัก1ชั่วโมง ขอแค่1ชั่วโมงที่คุณจะต้องเข้าร้านของคุณ และทำแบบนี้30วันคุณจะต้องเริ่มมีร้าน บางคนก็มียอดขายแล้ว บางคนก็คือแบบให้จับทางถูกแล้วไปโลด แต่ถ้ายังจับทางไม่ถูกคุณก็แค่ปรับตาม แบบเนี้ยจนถึงวันที่30วันสุดท้าย ยังไงยังไงเนี่ย ร้านคุณก็จะต้องเติบโตแน่นอน แต่โฟกัสที่เนี้ย30วัน เราจะหมดปัญหาเรื่อง ไม่รู้จะทำอะไรต่ออ่ะครู แล้วยังไงต่อ มันต้องไปแบบไหนต่ออะไรอย่างเงี้ย เอามาฝากอย่าลืม กดแชร์ให้ด้วย แชร์คนละ1แชร์ แล้วก็พิมพ์ว่า ไปด้วยกัน ถ้าเธออยากเติบโต Etsy อ่ะ ตอนเนี้ยเธอต้องรีบทำ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้า Q3 แล้ว นักเรียนป๊อปเนี่ยนะ นักเรียนสายแบบ Insight อ่ะ นักเรียน Winner อ่ะ เขาว่าเริ่มเตรียมคริสต์มาส เขาเตรียมฮาโลวีนออกมาแล้วพวกเธอ ถ้ามือใหม่เธออยากจะไปทัน 30 วันเนี้ย เริ่มต้นเลย ถ้าไม่เริ่มตอนเนี้ย เดี๋ยวมันจะสาย มันไม่ทันเขา เราไปขายอีตอนที่หลังจาก high season น่ะมันเหงา โอเคป่ะ ฉันมาบอก ฉันมากระตุ้นตั้งหลายรอบแล้ว ไม่เริ่มทำตอนนี้ ยังไม่เริ่มเปิดร้านตอนนี้ ฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว เขาก็จะขึ้นเรือพร้อมกันแล้วเนี่ย เรือของปีเนี้ย 2025 เรือ Success เนี่ย Etsy Success เนี่ย เรือลำเนี้ย เราจะไปพร้อมกัน พิมพ์ ไปด้วยกัน จะได้ไม่ตก Success กับเขา โอเคปะ อ่ะ อย่าลืมคนละ1แชร์ แล้วก็พิมพ์ไปด้วยกัน เราจะได้ไปเติบโตพร้อมกัน แล้วเดี๋ยวไปดูแผนกันเลย แผนเนี้ยไม่ธรรมดานะจ๊ะ ฉันเตรียมมาไว้ให้พวกเธอ แบบชนิดที่ เนี่ย โฟกัสหลัก มีเอกสารจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แบบป๊อปคิดขึ้นมาเองหรอก ป๊อปมีข้อมูลนะ ป๊อปทำข้อมูลมาไว้ มันก็จะมีเอกสารที่แบบว่าป๊อปเตรียมมาไว้สำหรับ 30 วัน ก่อนหน้านี้ป๊อปมีแคมป์ไง ป๊อปมี แคมป์ปั้นร้าน 90 วัน และอันเนี้ยป๊อปทำไว้ตั้งแต่ปี 2 ปีที่แล้วและให้นักเรียนใช้ แล้วก็เอาสรุปมาไว้ให้พวกเธอนะเพจโชคดีมาก ไปดูกันค่ะ เราจะดูกันเป็น week week เท่ากับเราทำแค่4 week ถูกไหม week ที่1เราจะปูพื้น ปูพื้นฐานร้านให้พร้อม เห็นป่ะ เนี่ย ตั้งเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมาย ตั้งเป้าบวกกลุ่มเป้าหมาย นี่บอกเครื่องมือพร้อม สำรวจ3หมวดที่ทำให้เราเนี่ย ทำได้ดี ก็เป็น Etsy Search เห็นป่ะ เปิดร้านตั้งชื่อร้านเขียนไบโอนี้สำคัญมาก โอ้ย ฉันยังอยากจะบอกว่าฉันอยากจะพาพวกเธอเปิดร้าน แล้วก็คือแต่ก่อนอะสมัยก่อนตอนเปิดร้านอะป๊อปก็เปิดไปเลยไง <laughs> ป๊อปก็จะไม่ได้เป็นสายแบบ เอ้ย ฉันต้องเตรียมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ชื่อร้านก็ตั้งตอนนั้นแหละ ส่วนใหญ่พวกเธอก็จะตั้งเป็นชื่อตัวเองถูกปะ ป๊อปสตูดิโอ อย่างเงี้ย ป๊อป อะไรอะ นั่นแหละ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเอาชื่อตัวเองมาตั้ง มันไม่ใช่ โอเคปะ เนี่ย เปิดร้านเตรียมไบโอ นี่คิดอยู่เลยว่าเดี๋ยวจะมาพานักเรียนเปิดร้าน ตั้งค่าร้านต่างๆ พวกนี้ เนี่ยค้นหา 20 Key SEO เบื้องต้น นี่ ใช้อันนี้เคยสอนแล้ว Etsy Auto Complete